เป็นแนวทางเด้อครับผมท่านผู้ชม
743 พุ่นน่ะนะ
โอ้ เสียดายเนาะ งวดนี้ตามต่อ
ปีมันสิมีเลข 9
โอ้ เป็นของเดือน
ของเดือน
คันมีนาเนี่ยให้ติด 9 ไว้
9
นะครับ
นี่แหละ ลอตเตอรี่ก็ซื้อตัวนี้นะ
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ เดี๋ยวใส่พี่น้องเมืองพ่อดาวนะครับ
โอ้
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับ มื้อนี้เราจะเดินทางนะครับ ไปตามพ่อดาวบงคำนะครับ หลังจากที่งวดที่ผ่านมานะครับ พ่อดาวบงคำนะครับ เพิ่นให้หางเดียวนะครับ แต่เข้าโตกลับนะครับผม แต่จังใดแบบใดนะครับ แอดมินจะเดินทางไปตามให้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าพ่อดาวงวดนี้เพิ่นใส่จักหาง หางเดียวหรือบ่จังใดนะครับ ไปเบิ่งนำกันเด้อ ถ้าได้เข้ามาแล้วนะครับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการกดติดตามนะครับ แอดมินเดินทางมาไกลเติบนะครับ เพื่อที่จะมาตามที่ชาวบ้านละแวกนี้เพิ่นบอกนะครับ แอดมินเดินทางมานะครับ เพิ่นใส่แบบใดจังใดนะครับ ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มเด้อนะครับ แอดไลน์ตามนี้เลยนะครับ สำหรับท่านใดจะเข้ากลุ่มนะครับ ไปนำกันครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม ไปเบิ่งนำกันครับ เป็นแนวทางนะครับผม เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ พร้อมกับเวฟร้อยคู่ใจของเรา ไปครับผม ครับผม พ่อดาวสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาตามแนวทางนะครับ ของพ่อดาวในงวดวันที่ 1 มีนาคม สิเป็นจังใดไปใด ไปรับชมคลิปกันนะครับ โอ้ย เกือบสามตัวโตด
เนาะ
พ่อใหญ่ดาวถืกนำเพิ่นบ่วันหนึ่งนี่
โอ้ ถืกกิน
ถืกกิน
โอ้ย หั่นน่ะ
ครับ
174 ก็ถืกโตด
ถืกทั้งโตด
เอา 743 โอ้
คักเติบอยู่ รถขับรถคุ้ม
โอ้
พ่อดาวมักตัวใดงวดนี้เอา
ฮะ งวดนี้บ่
43 คิดว่ามักบ่ ปู่ว่าปู่มัก 43
47 มันออกแล้วเนาะ เอา 74 บ่เอาบ่
เลขเราคักขนาดเนาะ
ครับ ปู่เราว่าเรามัก 43 งวดนี้มีเปอร์เซ็นต์
มันแหละ 42 43
42 43
ฟันนั้น แต่นางขอกินข้าวเย็นมาบ่ถืกเลย
อ๋อ
เสียเงินให้เจ้ามา
ซื้อมาทางหน้าหันถืกตดเลยฮะ
ครับ
เนาะ
ซื้อมา ขตัดสามตัวถืกโตดเลย
โอ้โห
174 743 สินะ นั่นน่ะก็ถืกโตด
เฮาพอมองทางพุ้น
ครับ โอ้ เลขรถปู่พี่น้อง เป็นแนวทางเด้อครับผมท่านผู้ชม
743 พุ่นน่ะนะ
โอ้ เสียดายเนาะ งวดนี้ตามต่อ
417 โอ้ แสดงว่ามันอยู่ตัวนี้เนาะ
ครับ เพิ่นตัดขึ้นมาแค่ 7 ขึ้น
มันตัดขึ้นมา
1 กับ 7 ตัวเดียวกัน คันเฮาสิตีเป็นอันนี้เนาะ มันบ่พ่อดาว นะครับ 1 กับ 7 ตัวเดียวกัน คันเฮาสิตีเป็นสามตัวนี่ก็ตีได้ โอ้ ว่าคอมเมนต์แล้วเลขออกแล้วก็มา พ่อดาวลองคำนวณเบิ่งในงวดวันที่ 1 มีนานี่ มันน่าจะเป็นตัวใดสำหรับเพิ่น
519
519 มันมาจังได
ตัวนี้แหละ มันสิขึ้นแค่แต้มเดียว
โอ้
แต้มเดียว
กะเว้าความแม่นก็คือเพิ่มเอาละขึ้นแต้มเดียวละเก้ามาแต่ไสพ่อดาว
เก้าบ่
ครับ
โอ้ เดือนมีนาเนี่ย
ครับ
เดือนมีนาเนี่ยทุกเดือนทุกปีมันสิมีเลขเก้า
โอ้ เป็นของเดือน
ของเดือน
คันมีนาเนี่ยให้ติดเก้าไว้
เก้า
นะครับ
นี่แหละลอตเตอรี่ก็ซื้อตัวนี้นะ
เดี๋ยวพี่น้องเด้อเดี๋ยวใส่พี่น้องเมืองพ่อดาวนะครับ
519
519 ตัวเดียวแข็งๆนี่
ตัวเดียว
แล้วถ้าเกิดตัดเด้พ่อดาวตัดเป็นให้พี่ให้น้องตัดเป็นแบบเลขจับคู่สามตัวเอาเขียนเป็นไม้พ่อดาวเขียนหน้าไม้ให้นี่ครับตัวนี้นี่เขียนหน้าไม้เป็นอันนี้เลย
519
519พี่น้องสิตัดเด้อนะครับพ่อดาว
519วันนี้ก็51นี่นะ15 19 91จบ
เขียนอันนี้พ่อดาวพ่อดาวเขียนซื้อนำแน่เขียนซื้อนำแน่เวลาพี่น้องแคปหน้าจอไปพี่น้อง FC เพิ่นสิแคปถือพ่อดาว งวดวันที่1มีนา66นะครับพ่อดาวปอเด้อนะครับพ่อดาวบงคำนะครับพี่น้องเฮาก็น่าจะได้ยินกิตติศัพท์อยู่พ่อดาวบงคำนี่
นะ
นะครับพี่น้องสำหรับนี่ก็เป็นแนวทางเนาะพ่อดาว
เป็นแนวทาง
มันคือเป็นสีจางๆเถอะเนาะบัดทีนี้ชัดบ่เนาะบัดนี้519 51
15
15 19 91
จบ
ส่วนตัวของพ่อดาวนี่พ่อดาวนี่มีตัวใดเป็นตัวที่พิเศษบ่พ่อดาวในส่วนที่แบบว่าถ้าเกิดว่างวดนี้สิให้พี่ให้น้องเขาเอาไปวิเคราะห์นะครับ
ไปวิเคราะห์กัน19ตัวเดียว
มักที่สุด19เอา19ออกไปบางก้อนนี่เลยแต่ก็บ่แน่ได้เลข
มันออกอีก
มันอาจสิใต้อาจสิเทิงก็ได้
19นี่สิเป็นล่างก็ได้
19 91 91ออกไปก่อนหน้าน่ะเนาะ
นะ
นะครับท่านผู้ชมนะครับพ่อดาวก็ให้มาแล้วเด้อนะครับพ่อดาวนี่ก็เป็นหยังก็เป็นหยังก็กระเป๋าแบบนี้ก็หูเด้อพี่น้องก็
กระเป๋ากระดาษ
กระเป๋ากระดาษเด้อพี่น้องนะครับเป็นกระเป๋ากระดาษนะครับที่เพิ่นเชี่ยวชาญนะครับในการวิเคราะห์คำนวณเป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะเป็นแนวทางนะครับงวดวันที่1มีนานะครับพ่อดาวให้519นะครับ51 15 19 91เด้อนะครับจะได้ครับเป็นแนวทางท่านผู้ชมถ้าได้ชอบก็อย่าลืมเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับนะครับพ่อดาวมีหยังจะฝากทิ้งท้ายถึงพี่น้อง FC บ่ครับผมที่เพิ่นรับชมอยู่
เอาให้โชคให้มานทุกๆคนที่เสี่ยง
ครับผม
โชคให้ร่ำให้รวย
ครับสาธุสุผู้สุคนเนาะนะครับผมเดี๋ยวแอดมินก็สิขอเบอร์โทรพ่อดาวไว้ถ้าเกิดว่างวดหน้านะครับ1มีนามีโชคเฮาก็สิได้โทรมาสอบถามพ่อดาวได้แล้วไปเลขตัวนี้เป็นเลขวิจัยเลขวิเคราะห์เนาะพ่อเนาะ
เขาบ่แม่นอันเขาสิจับบ่บ่ได้เอาแซมาไปหาจับเขาว่าบ่ได้จับเนาะ
จับตัวใดจับคู่บ่
บ่จับ คนขายเลข
บ่ <laughs> พ่อดาวบ่ได้ขายเลขได้ล่ะ พ่อดาวอันนี้ซื่อได้ล่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญวิจัยวิเคราะห์
วิจัยวิเคราะห์
นะครับ เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง นี่ 519 915 นะครับ จะได้ก็ลองเบิ่งนะครับ พ่อดาวบงคำนะครับ ถ้าได้ตามนะครับ ถ้าได้ชอบตัวเลขตัวนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ ขอบคุณพ่อดาวหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ
ตามความเชื่อโบราณนะคะ พระท่านเล่าบอกว่าเครือไม้ชนิดนี้เนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณหน้าทางเข้าเมืองลับแล ป้องกันแล้วก็ทำให้ผู้ที่มีเจตนาไม่ดีเนี่ยหลงทาง ซึ่งเครือเขาหลงอันเนี้ยเขาบอกว่าจัดอยู่ในประเภทว่านเสน่ห์เมตตามหานิยม บ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือว่าร้านค้าไหน ถ้าเอาเครือเถาหลงเนี่ยมาปลูกไว้ ก็จะเป็นสิริมงคล นิยมกันมาแต่โบราณแล้ว คนที่มีเครือเขาหลงอยู่ในครอบครองเขาบอกว่าจะทำให้มีเสน่ห์ได้รับเมตตา ก็จะใช้รากต้นแล้วก็ใบของเครือเขาหลงเนี่ยมาประกอบพิธีสร้างพระผง พระเครื่องหรือเครื่องรางในด้านเสน่ห์เมตตา ในจำนวนผงต่างๆที่นำมาผสมเนี่ยก็ต้องมีผงของว่านนี้ด้วยเสมอ ขาดไม่ได้เลยสำหรับสายเมตตามหานิยม นอกจากนี้ถ้าใครมีรากของเครือเขาหลงพกพาติดตัวไปด้วย ไปที่ไหนเนี่ยคนที่ได้กลิ่นว่านต้องงงงวยแล้วก็หลงใหล ถ้าเกิดเอารากของว่านมาฝนกับน้ำมันจันทน์น้ำมันแก้ว หรือผสมกับขี้ผึ้งทาปากด้วย เขาบอกว่าเป็นสุดยอดของเสน่ห์เมตตาอย่างยิ่ง
ท่านใดสนใจเพียงแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง ราคาเช่าบูชา 150 บาท รวมส่ง แจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร ของดีต้องมีติดตัว